เราไปกับผมแมทธิวที่ LWC Super Champ ครับ ก่อนจะเข้าสู่คู่ 5 วันนี้ครับ อย่าลืมว่านักมวยทุกคนที่ขึ้นชกกับเราในทุกๆ สัปดาห์นะฮะมีโอกาสรับเงินรางวัลพิเศษนะฮะจากทาง Global House รางวัลละ 10,000 บาทสำหรับรางวัล Fight of the Night ครับ คู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์และ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้เองครับ และยังมีรางวัลพิเศษนะฮะจากทางแอนตาซินสำหรับการน็อกคู่ต่อสู้ด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยครับเนี่ยน็อกด้วยเตะก้านคอเข่าลอย หรือว่าศอกกลับครับ รับได้เลย 10,000 บาท ถ้าเกิดน็อกด้วยจระเข้ฟาดหาง นักมวยจะได้ 30,000 บาทเต็มจากแอนตาซินนี่เองแล้วมาลุยกันครับ คู่ 5 วันนี้ 129 ปอนด์ Ladies and gentlemen, fight number 5 this evening at 129 pounds. Let's meet our first fighter here. He is from the blue corner, 18 years of age, standing 172 centimeters tall, with a fight record of 32 fights, 23 wins. Please put your hands together for Yuan Peng Ji from China. นี่คือนักมวยมุมน้ำเงินครับหยวนเพิงจีจากประเทศจีน และคู่ชกของเขาจากมุมแดงอายุ 27 ปีจากกระบี่ประเทศไทย สูง 171 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 97 ไฟต์ชนะ 75 และเสมอ 1 ขอเสียงปรบมือต้อนรับสานิตลูกถ้ำเสือ from Thailand. สานิตจากประเทศไทย และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณอนุกูลตามศรีราม
มาถึงคู่ที่ 5 ในวันนี้นะครับ พิกัด 129 ปอนด์กำหนด 3 ยกครับ สานิตลูกถ้ำเสือพบกับนักมวยจากจีนครับหยวนเผิงจี
ติดตามครับแฟนๆครับลุ้นกันต่อครับ วัย 27 ปีครับสานิตลูกถ้ำเสือ 171 97 ชนะ 75 แพ้ 21 เสมอ 1พี่น้องชาวกระบี่ส่งใจมาเชียร์เลยครับ เจอกับนักมวยจากจีนครับ ในทีมของลูกถ้ำ ลูกสวนนะครับ
เจ้าของฉายาซ้ายลายมังกรนะครับ หยวนเผิงจี้ครับ วัย 18 ปีสูง 172 เซนติเมตร สำหรับแฟนๆชาวสุราษฎร์ธานีนะครับพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับ 16 นาฬิกาครับ ลานหน้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับพรุ่งนี้ทีมมวยช่อง 8 ยกทัพชุดใหญ่ไปกันที่นู่นครับ
เรียนย้ำแฟนๆบ่อยๆนะครับ รายการนี้ชมฟรีนะครับ
สัปดาห์หน้าครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับคู่เอกครับบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับจะพบกับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับหรือว่าเจ้าริวบานนะครับ นักมวยที่ถือว่าเก่งอีกคนหนึ่งครับเสาร์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ1 เมษายนครับกับ LWC Super Champ ทางช่อง 8 กดเลข 27 ครับ
เดือดแน่นอนครับคู่นี้ครับ เมษาฮาวายต้อนรับหน้าร้อนครับแม่นี่ยังไม่ถึงเดือนเมษานะครับ อุณหภูมินี่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นต้องดูแลธรรมชาติกันด้วยนะครับ ครับดูการไหว้ครูอย่างสวยงามครับมา นี่ครับมวยไทยต้องอย่างนี้ครับจะเป็น3ยก4ยก5ยก มีมงคลมีผ้าประเจียดครับนี่ชาวต่างชาติครับได้ดูศาสตร์ได้ดูศิลป์ ได้ฟังเสียงปี่กลองสดๆนะครับ บรรยายแบบนี้ถึงจะพูดคำว่ามวยไทยได้เต็มปากนะครับนวมเต็ม มงคลผ้าประเจียดแองเกิลไหว้ครู ลูกหลานชาวมวยอย่าสับสนนะครับนี่คือมวยไทยขนานแท้ครับ ครับอานุกูลตามศรีรำครับหรือว่าอามี่สสิประภายิมครับกรรมการ แม่รูปร่างลอยกว่าเยอะครับทางด้านของนักมวยจากจีนนะครับหยวน ในทีมของลูกสวนนะครับ
ทุกคู่นะครับได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ โอ้โหดูทรงผมของหยวนเพิงจี้นะครับ น่าจะเป็นทรง เดดด็อกหรือเปล่าฮะ ก็มัดรวบนะครับ
แต่ว่า ครับมัดผลให้เรียบร้อยครับ ไม่ให้สะบัดเข้าหน้าเข้าตานะครับ ชาวต่างชาติอาจจะมีหนวดมีเคราบ้างครับ แต่ว่าถ้านักมวยไทยด้วยกันนี่แหมต้องโกนให้เรียบร้อยนะครับ เอาครับเช็คยางกันฟันครับเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดสารระเหยตรงบริเวณนวมนิดหน่อยครับ ลุ้นกันต่อครับคู่ที่5ครับ
อยู่กันยาวๆวันนี้ครับ LWC Super Champ ครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาครับ ไปอัดไปก่อนเลยครับสานิต แหมมาประเภทแคล่วคล่องว่องไวเหมือนกันนะครับหยวนเผิงจี้ครับ
ยืนขากว้างๆลูกเตะเรียนย้ำนะครับลูกเตะกติกามวยไทยฝ่ายรับต้องตั้งรับต้องยกบังให้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามีเจตนาจะไปเตะตรงเป้าตรงกระจับนะครับ ดูที่เจตนาด้วยครับ spirit sportsman ครับบนเวที ก็มีโอกาสสูงครับยืนขากว้างๆแบบนี้เข้าออกเข้าออกครับจังหวะโดนปลายเท้าพอดีนะครับ
ก็ยืนมวยคล้ายๆกับเซลอาบูเลียกนะครับในคู่ที่2นะครับเพราะว่ามาจากที่เดียวกันนะครับค่ายลูกสวน
ครับ
ประเภทแคล่วคล่องว่องไวครับ วันนี้จะทานลูกหนักของสานิตได้หรือเปล่าครับ
จีนนี่ประชากร 1,400 ล้านคนนะครับโดยประมาณครับ แม่อย่าไปคิดเยอะครับให้เรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยสัก500 ล้านคนพอครับคุณมารุต จะไปขนาดไหนนะครับอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้านี่ผมว่าน่ากลัวครับ นักสู้จากจีนแผ่นดินใหญ่หลายๆคนเริ่มจะฝึกตั้งแต่5 ขวบ 6 ขวบแล้วนะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นเราต้นตำรับอย่าย่ำอยู่กับที่นะครับ อาจจะได้แค่กระดูกมวยครับภาษามวยนะครับ ความแข็งแกร่งนี่แหม่ชาวต่างชาตินี่ทำท่าจะแซงคนไทยไปหมดแล้วครับ
แข้งขวายังออกมาเรื่อยๆครับสานิต พี่บ่าวจากกระบี่นะครับ
ครับ เตะได้เตะให้รู้จักไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจครับไม่มีการพนันนะครับสังเวียนนี้ มีแต่อาวุธมีแต่เกมการต่อสู้ครับทำได้ทำเลยครับ บนเวทีนี้มีกฎกติกาชัดเจนครับ เบื้องต้นกรรมการคอย save คอยเบรกอยู่แล้วนะครับ
ตัดล่างไปนะครับสานิต โอ้โหยังคล่องแคล่วอยู่ครับกาดซ้ายทีขวาทีครับ โยนเผิงจี้ คู่นี้กำหนด3ยกนะครับ ขวาสาดมาดูครับ พยายามไล่ต้อนนะครับโยนเผิงจี้ รูปทรงก็คล้ายๆกับซิลอาบูเลียกนะครับอย่างที่เรียนไป
เห็นมวยจีนแล้วนึกถึงจางกินหูครับคุณมารุตครับ
จอมกระโดดเตะนะครับเตะก้านคอคนไทยนี่หลับไปแล้ว
<laughs> คนนั้นเตะมันจริงๆครับ เตะแบบเหวี่ยงสะโพกด้วยนะครับจางกินหู นี่ยังยืนขากว้างๆอยู่นะครับครับไม่เป็นไรครับต่อยอดส่งเสริมกันไปครับ นี่ครับลุมพินีก็หลากหลายขึ้นนะครับ ได้ดูมวยครับครับได้ดูเกมการต่อสู้ครับพักสักครู่ครับชมโฆษณาสวยๆครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับคู่ที่ 5 วันนี้ครับสานิตลูกทำเสือกับหยวนเผิงจี้จากจีน ยกแรกก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอแล้วครับ หยวนเผิงจี้นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าการเคลื่อนไหวนี่โอ้โหถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเคลื่อนไหวรวดเร็วครับแต่ว่าความหนักหน่วงรุนแรงนี่ก็เป็นของสานิตแหละครับ
จิ้ม 1-2 แล้วโยนเข่าครับแหม่สวยครับชุดนี้ โอ้โหแต่ว่าโดนขวา คืนเข้าไปลำตัวนี่เต็มนักแข้งเลยนะครับ
ยก2ครับ บทสรุปจะเป็นยังไงครับไปตามดูกันเลย ยืนปลายเท้าแล้วครับหยวนเผิงจี้ อยู่ที่สานิตเลยครับจะเอายังไงครับ แหมหมัดซ้ายมาแล้วครับเริ่มจะชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาแล้วครับหยวนเผิงจี้
ต่อยทรงนี้นี่กินยากนะครับถ้าสานิตยังถอยอยู่แบบนี้เตะไม่เต็มแข้งเต็มวงนี่ครับความรวดเร็วหมัดซ้ายนี่กระแทกไปหลายทีแล้วนะครับ เตะยังไปปลายเท้าอยู่ครับ
ไปครับพับนอก มาทีละแข้งเลยครับสานิตโอ้โหโดนลำตัว เข้าออกรวดเร็วครับหมัดซ้ายเริ่มจะมาเรื่อยๆแล้ว ยังไม่โดนนะครับสานิต วันนี้อาจจะคลำเป้าเจอยากหน่อยครับ นี่ครับแข้งขวามาได้แข้งเดียว
โดนซ้ายฉกไปหลายทีครับ ยักคิ้วหลิวตาแม่ไม่สนแล้วครับทางด้านหยวนต่อยเอาต่อยเอาแล้วครับ เจอหมัดควงหมัดตักกะแตนเข้าไปชักงงๆเหมือนกันครับคุณมารุต นี่ครับเคาะหน้าเคาะลำตัว อาจจะไม่แรงแต่ว่าโดนบ่อยๆก็มีจุกมีสะดุ้งเหมือนกันนะครับ เหมือนเม็ดฝนละอองฝนแล้วครับ โดนน้อยโดนเยอะๆเดี๋ยวก็เปียกเหมือนกันจุกได้เหมือนกันครับครับ ต้องขยับแล้วครับสานิตลูกทำเสือ นี่ครับโดนหมัดฮุกซ้ายตบขวาอีกแล้ว
ยิ่งต่อยดูเหมือนยิ่งมั่นใจนะครับหยวนเผิงจี้ครับ โอ้แต่ว่าสานิตตอนนี้เป็นฝ่ายถอยปุเลงปุเลงครับ ถอยแล้วออกอาวุธนี่โอ้โหอาวุธมันจะไม่มีน้ำหนักนะครับ
ก็ต้องถามว่าจะถอยไปไหนครับ
โอ้โหแบบนี้ครับมาแล้ว
ต้องเดินเตะครับต้องเดินเตะครับถอยไม่ได้ครับ ไม่มีทรงมวยครับสังเวียนนี้ นี่ครับโดนซ้ายอีกแล้ว
เขาเข้าออกเร็วนะครับ หยวนเผิงจี้ โอ้โหแบบนี้นะครับแข้งขวา แม่ต้องกล้าออกนะครับสานิตครับ
นี่ครับพอทำก็ทำได้นะครับ
แม่ได้เสียวได้เฮเลยครับ
โดนหมัดอีก
โอ้
โอ้ได้มา1 โดน3ครับ
ย
คิดดูว่าจะได้กำไรหรือเปล่าครับได้1แข้งโดนไป3ครับอ้าว
เรายิ่งต่อยดูเหมือนว่าจะยิ่งได้ใจนะครับหยวนเผิงจี้ เริ่มจะออกลีลาเริ่มจะออกสเต็ปยั่วยวนแล้วครับ แข้งซ้ายสูงๆมา ผ่านยก2ครับ กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ ผ่านไปแล้ว2ยกครับ129 ปอนด์สานิตลูกทำเสือกับหยวนเผิงจี้จากจีนครับไปดูภาพช้าครับ เข้ามาได้เจอแข้งขวาของสานิตเต็มๆนะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรครับหยวนเผิงจี้ ลูกนี้ครับแหมไปติดแขนนะครับแข้งขวา
ลูกนี้สวยครับ เอาละครับยกสุดท้ายครับลุ้นกันต่อครับ กรรมการอนุกูลตามศรีรำครับ บอกว่ายกสุดท้าย เตือนทั้งคู่ครับแหมดูลีลาของหยวนครับ
หมัดขวาได้ครับ หยวนเผิงจี้ โอ้โห หมัดแรกแข้งครับ แม่ไปต่อยทรงถอยแบบนี้ หยวนเผิงจี้ได้ใจนะครับ เปลี่ยนเป็นมวยขวาแล้วครับแม่เมื่อสักครู่นี้รับแข้งขวาไปเยอะ
แม่ต้องคิดจะเปิดเกมบ้างนะครับทางด้านของสานิต ประเภทข้ามากับเชือกนี่แม่อาจจะไม่ถูกโฉลกครับ
โอ้โหหมัดซ้ายดีครับ
นี่ครับพอทำก็ทำได้ครับต้องเดินครับต้องเดินครับ เดินเตะให้เขารู้จักเราครับแม่ คล่องมากๆครับหยวนครับ อย่างว่าครับมาแบบสมัครเล่นครับเคาะหน้าเคาะหลังไปเรื่อยครับ นี่ครับ จึกจักจึกจักแล้วออกรวดเร็วนะครับสลับซ้ายสลับขวาครับ
โอ้โหเข่าสวยครับสานิต ยกนี้เริ่มจะ เห็นน้ำเห็นเนื้อแล้วครับอาวุธของสานิต เข้ามาครับรวบตีได้ไหม ยังไม่ทันตีครับกรรมการแยกออกมาก่อน โอ้แรงขาเขาดีจริงๆครับ ดูครับยัง footwork ได้อยู่ตลอด แหมขยับจะเตะยังไม่เตะครับสานิต
นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับอีกสัก 5-6 ปีข้างหน้านี่น่ากลัวครับนักมวยจากจีน ร่างกายแข็งแกร่งรูปร่างโครงสร้างใหญ่โตนะครับ รอแค่เก็บเกี่ยวประสบการณ์เท่านั้นเองครับ มาปักหลักอยู่เมืองไทยมาอยู่ค่ายใหญ่ๆ ได้รับการเสริมติวเทคนิคดีๆนี่แม่ โอ้โห ชุดนี้โดนเต็มๆครับ สานิตเข้าสามเหลี่ยมหนีไม่ออกครับ ตบขวาแทงขวาเข้าไป นี่ครับ แม่สปีดหมัด ช้ากว่าเยอะนะครับคุณมารุตเห็นชัดเจนนะครับ
อีกไม่กี่วินาทีนะครับ จะหมดยกสุดท้ายอ้าวครับแข้งแรกหมัด หมัดขวาไม่โดนครับโอ้โหหมัดซ้ายโดนเต็มๆ
โดนซ้าย
อ้าวโดนนะ
โดนซ้ายแล้วครับแม่นี่ครับยิ่งไปถอยยิ่งเข้าทางครับโอ้ นี่ครับพี่เลี้ยงทีมงานนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยครับ พี่เลี้ยงด้านล่างนะแม่สั่งให้เล่นฝีมือครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
มีจิ้มลำตัวนี่นะครับหยุ่นผมจี้ ช่วงสุดท้ายครับ ขยับเข้าหาโอ้โหหมัดขวาครับแม่โดนเต็ม
นี่ครับเตะไปก็ไม่สะเทือนนะครับหยวน ยิ่งต่อยยิ่งพองครับตัวยิ่งโตครับ
หมดยกสุดท้ายครับ มั่นใจด้วยกันทั้งคู่ ภาพช้าครับยก3หมัดซ้ายครับโอ้โหลูกนี้ดักสวยครับสานิต ลักเข่าครับ นี่ถือว่าเป็นอาวุธที่จัดแจ้งของสานิตในยกนี้เลยนะครับ ไปดูการออกอาวุธของหยวนเผิงจี้ครับ
นี่ครับลูกนี้เต็มเต็มครับ เจอเข้าไปในทำท่าจะสายย่อเลยครับ ตบซ้ายจิ้มซ้ายครับโอ้ยหมัดซ้ายอีกทีครับ อ่ะไปพบแมทธิวดินครับเชิญครับ
And in bout number 5 here, ladies and gentlemen, we have our winner from the red corner, Thailand. สานิตลูกถ้ำเสือครับผู้ชนะของคู่ 5 วันนี้ครับยินดีด้วยครับ ขอบคุณหยวนจากประเทศจีนด้วยครับ